Daily Report ตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ อยู่กับเรื่องราวของหนุ่มหล่อเสียงดี Nat Sakdatorn ครับ
ถูกต้องนะครับผมก็ย้ายบ้านมาอยู่ภายใต้การดูแลของ Music Cream นะครับของ GMM Grammy เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยเพลงออกมาให้ได้ยินกันแล้ว หลังจากที่ปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยปล่อย teaser ออกมาอย่างเดียว แล้วแฟนๆก็อยากได้ยินมากนะครับว่าการกลับมาครั้งนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะน้อยขนาดไหนกับ Nat Sakdatorn นะครับแล้วก็เราเห็นได้ชัดในหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับทั้งวิธีการร้องรวมถึงดนตรี แล้วก็วิธีการทำงานที่เขามีส่วนร่วมในการทำงานเพลงมากขึ้นด้วยเพลงนี้แต่งเมโลดี้เองจากการเคาะเปียโนที่บ้าน
เขาแต่งเมโลดี้เอง
แต่งเมโลดี้เองแล้วก็มาคุยกับพี่ต้นโปรดิวเซอร์นะครับพี่ต้นบูลด็อกซึ่ง
อ๋อ ครับอ๋อ
อยากจะได้เนื้อหาที่เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าเหมือนแบบเป็นประสบการณ์ที่เหมือนโดนมา
แสดงว่าทั้งเมโลดี้ทั้งเรื่องราวนี่ออกมาจากตัวเขาหมดเลย
กับตัวเองด้วย ใช่ครับผมนะฮะแล้วก็ทั้งสัปดาห์เนี่ยเราก็ได้เข้ามาพูดถึงเรื่องราวตั้งแต่อย่างที่ผมบอกว่าย้ายบ้านมาภายใต้การดูแลของ GMM Grammy นะครับแล้วก็ระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาที่ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์และก็นักแต่งเพลงชื่อดังนะครับผมแล้ววันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อยออกมาว่าที่มาที่ไปมาจากไหนเนื้อหาเพลงดนตรีเป็นยังไงนะครับอ่ะไปชมพร้อมกันครับ
ที่เราทำเพลงกัน1 ปีเต็มๆนะครับ3-4 เพลงไปพร้อมๆกันเนี่ยในที่สุดเราก็ตัดสินใจเลือกเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงาออกมาเป็นซิงเกิลแรกนะครับด้วยเหตุผลที่ว่ามันเป็นเพลงที่ ฟังดูแล้วมีความเป็น Nat Sakdatorn แบบชัดเจนมากๆอะไรเงี้ยก็ อย่างหนึ่งก็คือมันเกิดจากทำนองที่ผมแต่งเองแล้วก็ อีกอย่างคือตัว ความรู้สึก feel ดนตรีทั้งหมดนะครับมันจะเป็นแนวป๊อปแบบ เอเชียตะวันออกอะไรเงี้ยมันจะมีกลิ่นไอของความแบบ นุ่มนวลละมุนละมุนอยู่ในเพลงก็เลยรู้สึกว่าถ้าอยากให้คนรู้จักตัวตนของเราในมุมแรกสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเพลงนี้แหละอีกอย่างที่อยากสื่อผ่านเพลงนี้นะครับก็คืออยากให้คนฟังที่ เคยติดตามผลงานของผมมาเนี่ยรู้สึกได้ถึงการแบบเปลี่ยนแปลงบางอย่างในเขาเรียกอะไรสไตล์การร้องอะไรเงี้ยครับเพราะว่า ในเพลงนี้เนี่ยมันจะเป็นการใช้อารมณ์ที่มันละเอียดมากๆอะไรเงี้ยละเอียดในที่นี้คือ ไม่ใช่เราประดิษฐ์ทุกคำนะแต่ว่าเรา ปล่อยอารมณ์ไปกับแต่ละคำมากขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจกับมันเกินอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมว่าน่าจะทำให้เขาเรียกอะไรจุดเด่นของเสียงผมเนี่ยมันโผล่ขึ้นมามากขึ้นเพราะว่ามันจะเป็นเสียงของเรามันจะเป็นเสียงที่เหมือนแบบ มี มีความเป็นดราม่านิดๆอยู่ในนั้นมีอารมณ์อยู่ในนั้นอะไรเงี้ยครับมัน ถ้าด้วยโทนเสียงเองมันจะไม่ใช่เสียงที่แบบเฮ้ยร่าเริงอะไรมากมายขนาดนั้นมันก็จะเป็นเสียงที่เนี่ยแหละเหมาะกับโทนที่มันเงาเงาสีหม่นๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เพลงนี้พอดีมันก็จะเป็นความหม่นนั้นแหละที่มันอยู่ในเพลงแต่ว่าในความหม่นนั้นเนี่ยมันยังมีความสวยงามอยู่มันก็เหมือนแบบ เป็นความเศร้าที่ฟังแล้วยังสามารถประทับใจได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า ยิ่งคุยยิ่งเหงานี่แหละน่าจะเป็น เพลงแรกที่ทำให้ทุกคนรู้จักตัวตนของเรารู้จักเสียงของเรารู้จักสไตล์ของเราได้ดีที่สุด
และนั่นก็คือเรื่องราวของเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงาจาก Nat Sakdatorn นะครับยังเหลืออีกหนึ่งตอนพรุ่งนี้ต้องรอติดตามนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบผลงานเพลงของเขานะครับดาวน์โหลดได้แล้วที่ดอกจัน1231010นะครับ
ถูกต้องนะฮะ